ก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่มาช่วยสอนพวกหนูให้รู้จักเพื่อนทุกคนที่เราไม่เคยรู้จัก ให้ได้สนิทกับเพื่อนทุกคนและพวกพี่ๆ ถึงแม้ว่าพวกหนูจะไม่เคยรู้จักและไม่ได้อยากคุยด้วยก็ตาม เอาไหมขอบคุณพวกพี่ๆเอ้ยยิ้มดิขาสั่นแล้วนะขอบคุณที่ให้ได้รู้จักกับเพื่อนทุกคน ขอบคุณพวกพี่ๆที่ได้ให้หนูรู้จักอนาคตของตัวเอง ว่าเราชอบอะไร เราอยากทำอะไร ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยได้รู้เลย ไม่ใช่
เฮ้ยใครจะมีเรื่องกับเจ๊เขาใจเย็น เจ๊เขากำลังซึ้ง
พอหยุดทำ
เออ เออตั้งแต่ฟังคอมเมนต์มาในชีวิตก็เพิ่งงงงนี่เอาต่อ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 
เออ งั้นก็ขอบคุณพี่นะ
จ้า
ถึงแม้ว่าพี่จะพูดมากก็ตาม
อ่าโอ้โห
พี่อ่ะเป็นคนตรงๆ หนูรู้
จ้าพี่ก็รู้หนูตรงตรงเฮ้ยแต่แต่แต่ถามคำหนึ่งน้องน้องคนนี้มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ อยากถามตรงๆตกลงว่าทำกิจกรรมวันเนี้ยหนูได้อะไรแล้วก็ไม่รู้อะไรตกลงมันได้อะไรหรือไม่รู้อะไรงงมากเลย
เนาะเออหนูก็งง
เนาะ เออ
เอาเป็นว่า ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะอยากเป็นอะไร
จ้ะ
อยากเป็นหมอ
โอ้โหเดี๋ยวประมาณเป็นพี่นะโรงพยาบาลกรุงเทพกูคงไม่เข้าเข้าต่างจังหวัดดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวหมอบอกตกลงคุณเป็นอะไรคุณเป็นไข้หรือคุณไม่เป็นอะไรเดี๋ยวจะงงอ่ะสุดท้ายความประทับใจ
สุดท้ายความประทับใจ
ประทับใจอะไรครับ
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้าน
คือวันนี้มันมาก
เฮ้ยมันเป็นความประทับใจหรือสันดาน เอาเอาไม่ได้บิ้วอ่าต่อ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 
น่าดูเพื่อนมันดิ
พี่พี่ว่านะน้องคนนี้ถ้าเกิดอยู่ชิงร้อยชิงล้านตุ๊กกี้สลบ
เอาจบ หยุดเก็บ เอาสั้นๆง่ายๆ
จ้ะ รุ่นพี่มห้าบอกมึงดุยันกูเลยเนี่ย ดุข้ามรุ่นเลยอ่ะ
ขอโทษนะพวกพี่
จ้า
อยากเล่นอ่ะ
เอออ่ะ
เอาว่า วันนี้ทุกคนน่ารักมาก
เออ
พี่ก็หล่อ
น้อง
ฟัง
น้องก็แปลก พี่ไม่รู้จะชมยังไง
พี่พี่ทุกคนน่ารักมาก
จ้า
ชอบทำให้เรายิ้มได้
จ้า
พี่อะไรนะแย่
เออ เอา เอา
หนูเหลือสติกเกอร์ดวงเดียวอ่ะ
เอาพี่รู้แล้วเอาไปทำมาหากินเลยไป